าการการร่ต่อต้านนะครับแล้วก็ถ่ายทอดลงสู่ระดับของกระมการร่วมต่อระดับของพื้นที่ยังเดินนะครับในส่วนจำนวนมากเช่นการสัมมนาประชุมจัดเลี้ยงแจกจ่ายอาหารหรือสิ่งของเหล่าน,นี้นะครับถ้านมีไม่เกินพันคนเนี่ยต้องขออนุญาตต่อศูนย์บริการควบคุมโรคระดับซึ่งมีท่านนำเดินเ,เป็นผู้นําที่จะตัดสินใจน,น,นะครับในทีมของอําเลยนะครับ ถ้เกิดเกินพันคนขึ้นไปเนะครับเราต้องขออนุญาตต่อ้างการรคติดต่อจังหวัดซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับโดยที่จะต้องมีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงคัดด้วยนะครับเพื่อต้องการการแพร่ระบาดของโควิดในพื้นที่ของจวนของเราครับและอีกเรื่องหนึ่งคือหากผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาจากพื้นที่ที่ควบคุมที่ผมนำลเรียนไปแล้วเช่นกรุงเทพปริมณฑลหรือจังหวัดสุทราคนีเป็นต้นนะครับซึ่งให้รายงานต่อในเมืองที่ร่่งหน้าก่อนวันจัดเลยครับ